คัตเตอร์ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม โอ้ทำไมมันดีดแบบนั้นน่ะ น่ารักมาก ชอบนักอะไรที่ใช้งานไม่ได้จริง <laughs> Hi Hi สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MN Memory สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เราเองเป็นเงินคนดีคนเดิม กลับมาแล้วนะคะ ในการทำคลิป unbox นั่นเองทุกคน ในที่สุดก็ไม่ใช่คลิป reaction แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่นานิวะดันชีนะคะ วันนี้เราอยู่กับ การ unbox บูซอกซูนนั่นเองคนติ้ง ก็คือจะ unbox อัลบั้มบูซอกซูนเอง อัญเชิญกล่องขึ้นมาเลย คือสภาพกล่อง ยับเยินมาก จนฉันไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าข้างในจะยังปลอดภัยไหม นั่นแหละครับ วันนี้นะคะนานๆที่เราจะมา unbox พี่ๆ SEVENTEEN นะคะ แล้วก็ขอเปิดด้วยบูซอกซูนนั่นเลย นั่นเอง พูดเยอะทำไม น่าจะเป็นการ unbox ของ SEVENTEEN ชิ้นแรกในปีนี้นะคะ ของช่องเรานะคะ อันต่อไปก็น่าจะเป็นอัลบั้ม FML นะคะ ว้าวว้าวรู้เลยคลิปนี้อ่ะตอนไหนนะคะ รู้เลยว่าจะได้ลงก่อน FML ไหมนะคะทุกคน โอเค ไม่พอนี้เรามาแกะกันเลยนะคะ <gasps> คมได้ใจแท้ สินะ พลังของคัตเตอร์ดีๆ นี่นะคะ สำหรับอัลบั้ม Second Wind ของบูซอกซูนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแกะ เหมือนน้องจะปลอดภัยอยู่นะ เพราะว่า ห่อมาค่อนข้างหนาเลยนะคะ จะไม่แกะดีๆกันใช่ไหม เดี๋ยวขอเวลาแกะนิดนึง Benefit แบบไม่ต้องลุ้นนะคะ วาย <laughs> ปิ้ง เป็น clear card ใช่ไหม ทุกคนมองเห็นไหมในกล้อง เป็น clear card ของ leader ของบูซอกซุนอย่างพี่ซอกมินนั่นเอง อุ้ยน่ารัก เป็น clear card ใสเวอร์ อุ้ยถ้า นี่ <laughs> มันใสอ่ะ นี้เป็นของ K-Time นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา แกะข้างในกันเลยนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์ตัดนิดเดียวตรงมุมนะคะ เพราะบทเรียนจากนานิวะรอบที่แล้วไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำกับคัตเตอร์นะคะทุกคน
ผมที่กรีดลงไปแล้ว
Oh my god มันเป็นรอยกรีดคัตเตอร์ฝังไปในแผ่นเลย แต่ยังไงอะ <laughs> นะคะ นี่ก็จะเป็นอัลบั้ม Second Wind ของบูซอกซุนนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกระดาษเงามันด้านใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร ข้างหลังก็จะมีเป็นบูซอกซูน ซึ่งกวานดีเคโฮชินะคะแหม <laughs> ก็จะมี tracklist ทั้งหมด 3 เพลงนะทุกคน ใช่ แล้วก็ปกติเลย โอเค แกะน่าจะแกะข้างบน ใช่ไหม ฉันชอบดมกลิ่นกระดาษแพ็กเกจน้องแบบน่ารักดีนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเราจะได้การ์ดใครนะคะทุกคนวิสีน่ารักมาก ดูเขาเลือกเป็นสีเขียวมิ้นท์อะกับสีฟ้า คือมันน่ารักมากเลยนะ ใช่ใช่คิดว่า photocard น่าจะอยู่ข้างในใช่ไหม ไม่รู้ ฉันก็เพิ่งแกะครั้งแรกนะ อันนี้น่าจะเป็นตัว photobook นะ แล้วก็ตัวนี้ไม่น่าละเป็น photobook ค่ะ <laughs> อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ พูดจาติดคงติดขัดไม่ได้แกะบั้มเซฟนานนะเนาะ อุ้ยอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนตัวที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> คือเป็นตัวเนื้อเพลงใช่ เป็น book ของเนื้อเพลง เซฟจะมากับ book เนื้อเพลงแบบนี้ตลอดเลย คือน่าจะเป็นทุกวงมั้ง ทุกวงแหละ แบบเนื้อร้องเนี่ย ซึ่งเราอ่านไม่ออกภาษาเกาหลี เก็บไว้ก่อนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น mini poster เมนบอ ไม่ใช่ เป็น mini poster จริงด้วย น่ารักมากเลย น้องบูหันหัวอยู่คนเดียว น่ารักกรุบกริบ โอเค อยู่ในนี้แน่นอน photocard อยู่ในนี้แน่ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ใครระหว่างบูซอกซูนนะคะ อยากได้ใคร ใครก็ได้ <laughs> ใครก็ได้ ไม่คาดหวังนะคะ จะดีมากถ้าเป็นพี่โฮชิ พี่โฮชิ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังเลย เราไม่ซีอยู่แล้ว โอ้แต่เปิดมาเจอนี่ก่อน ซีดี อุ้ยน่ารักนะ เขาแบบเป็นสีตัดกัน โอ้ ทุกคนเราว่าเราเห็นแล้วหรือเปล่า ออกมาออกมาออกมา เอ๊ะทำไมมันดูเยอะๆแปลกๆอ๋อ มันมีมินิ อ๋อ อันนี้เป็นของ ปึ๊บ เป็น calendar หรอ หรืออะไรคะ <laughs> เป็นเหมือนตัวโปสการ์ดเล็กๆ แล้วก็ข้างหลังมีเป็นวันที่อ่ะ เป็นเหมือน challenge อะไรสักอย่าง อันนี้เราได้ของพี่ซูนมานะคะ หรือพี่โฮชินเองนะคะ อุ๊ย ก็ complete แล้วนะ มีพี่โฮชิมาแล้วหนึ่ง โอ้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ทุกคน สติกเกอร์น่ารักมาก เป็นตัวฟอนต์ ปกติ เป็นตัวฟอนต์กับตัวสีที่เป็นแบบที่ใช้โปรโมททั้งหมดของบูซอกซูน สังเกตว่า artwork จะเป็นพวกลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ย แบบ fighting fighting ยาจีนะคะทุกคน ใครยังไม่ฟังเพลงก็ไปฟังได้ อู้ อันนี้เป็นพี่ซอกมิน พี่ซอกมินน่ารัก อุ้ยแต่น้องบูแล้วป้ายังไม่มา พี่ซอกมินแบบง่างกกาว่อง น่ารัก อุ้ยเรามี2ใบใช่ไหม ใครก็ได้ ยินดี โอ้อ๋อเปิดมาตรงนี้ข้างหลังเลยอ๋อเห็นในกล้องแล้วใช่ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ย เป็นพี่ซุนกับพี่ซงมินอุ้ยน่ารักน่ารักมากแล้วเป็นท่าโฮลังเฮด้วยอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อีตัวมินิโปสการ์ดสองใบนี้ spoil หรือเปล่าว่าจะได้ใครเพราะว่าแบบได้ตามเลยอุ้ยน้องบูไม่มาหา อุ้ย น่ารักมากทุกคน พี่ซงมินพี่ซงมินกับน้องไดโนเสาร์สีเขียวนะคะมันน่าจะ spoil หรือเปล่า ไม่รู้โอเค อันนี้เป็นในส่วนของ photobook นะคะทุกคนก็จะเป็น photobook แล้วก็มีซีดีข้างหลังแบบที่เราเปิดให้ดูตอนแรกนะคะ ขออนุญาตเอาซีดีออกมาก่อนนี่ก็อย่างนี้ถามว่าฟังไหม ไม่ฟังนะฮะเก็บกลับเข้าไปก็คงฟังใน Spotify ใดๆปะ ดมกลิ่นกระดาษ photobook เขาน่ารักดีนะมัน ทำออกมาเป็นเล่มดีๆอ่ะฉันชอบ photobook ที่เป็นเล่มดีๆเอ้ยน้องบู น่ารัก จิบว้าย พี่ซึงกวานเท่านั้นพี่ซึงกวานเต้าอันอุ้ยข้างในก็จะเป็นรูป แบบปกติเลยของบูซอกซูนโอ้พี่ซองมินกับไดโนเสาร์สีเขียวอ่ะคงคอนเซปต์เวอร์น่ารักเดี๋ยวเราจะ ให้ดูคร่าวๆอย่างรวดเร็ว <laughs> วันนี้ฉันเป็น energy drop นะ <laughs> เฮ้ยหนึ่งสอง ฟุบเรียบร้อยเอ้ยแต่เมื่อกี้เราเปิดของน้องบูกับพี่ซอกมินแบบชัดๆไปแล้วเดี๋ยวเราเปิดของพี่ซูนบ้างดีกว่าโอ้ ทุกคนต้องไปซื้อนะ photobook อ่ะ คือดี นี่อันนี้แล้วกันเลิศนะ เสือตัวสุดท้ายของเกาหลี คือแบบ บั้มดีเพลงก็ดี artwork ดีดีทุกอย่างเลยทุกคน ไม่เสียชื่อวงที่ประกาศกร้าวว่าจะมาล้มรุ่นพี่ SEVENTEEN นะคะโอเคสำหรับวันนี้คลิปเราอุ้ยข่าวเล่ามาไวมากมาไวไปไวเพราะว่ามันไม่ค่อยมี accessory เยอะแล้วก็มีแค่เวอร์เดียวก็เลยซื้อมาอันเดียวนะคะและนะคะอย่างที่ทุกคนรู้ว่า วันปีนี้เซฟ comeback ประมาณ3รอบได้นะคะอย่าลืมอดออมกันด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากบูซอกซูนกับเพลง Fighting เพลง 7 PM 7 PM ว่าซะ Fighting 7 PM เพลง Run อะไรอย่างนี้เนาะเราก็พูดได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษ เพราะว่าอ่านเกาหลีไม่ออกนะคะก็สามารถไปฟังได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ Spotify อะไรก็ไปฟังนะคะทุกคนเมลอน แล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิวก็ได้หรือ หลงๆกดเข้าไปดูเพลง Fighting นะคะที่ feat คุณยองจีคือเพลงดีมากๆนะคะอย่าง 7 PM อ่ะก็มีตัวเวอร์ชั่นแบบเป็นไลฟ์สดที่ลงในช่อง YouTube 17 ด้วยนะเดี๋ยวเราจะพยายามแปะลิงก์ไว้ ตรงนี้ เพราะว่าแบบ มันมีคลิปร้องสดไงมันดีนะคะ stage ก็ดี เพลงดีศิลปินดี art ดีบั้มดีทุกอย่างการ์ดน่ารักกุ๊บกิ๊บนะคะอุดหนุนบูซอกซุนกันได้ทุกคนนานๆที่เขาจะ comeback กันเนาะเป็น unit แบบ มหากาฬ <laughs> หาตัวจับได้ยากนั่นแหละตัวตึง gen 4ก็งี้อะเนาะ ไปแล้วนะคะไว้เจอกันอ๋อขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนได้การ์ดใครบ้างได้เมนไหมน้องบูมาหาหรือเปล่าหรือมันค้ากันมาหรือจริงๆแล้วโปสการ์ดมา spoil ตัว photocard หรือเปล่าทำไมเราได้ตรงเลยไม่มีน้องบู โอเคไปละบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ ไปละแฮ่ ว้าว น่ารักมาก ขอล้างแห่เรามันไม่ค่อยมี ver เดียวอะทุกคนเข้าใจปะถ้าไม่ใช่แบบขนาด repackage มันยังมี2 ver เลยทุกคนคิดดูสิ <laughs> เออ นั่นแหละมันมีอันเดียวแล้วมันก็แบบเป็นแบบมีกล่องมี book แยกอย่างเงี้ยเออมันก็แกะง่ายเก็บง่ายดีเนาะเออมันดีอ่ะมันไม่ต้องมาแบบประกอบแบบ เข้าใจปะ <laughs> เออ ไม่ต้องประกอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะจริงๆเรา เก็บบั้มเซฟก็เก็บ ส่องหาอะไร <laughs> ก็เก็บบั้มเซฟปกตินี่แหละแล้วก็ อาจจะไม่ได้อัดคลิปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่าขี้เกียจทุกคนไม่ใช่อะไรขี้เกียจ แต่นานิวะนี่ได้ถ่ายบ่อยนิดนึง เพราะอะไรไม่ มันแล้วแต่จังหวะแต่ว่า เดือนเมษาหน้าร้อนแบบ so hot แบบนี้ปีที่แล้วพี่ SEVENTEEN เขามากับเพลง Hot Hot ปีนี้เขามากับ FML นะฮะ Fuck My Life What's Done ก็คือ วันที่24ทุกคนมา ชุมนุมกันได้วันที่24ออกเพลงใหม่นะทุกคน comeback คือเป็น double single เว้ย double single อะไร เออนั่นแหละ double single อ่ะเออก็คือมีเพลง2เพลงเพลงโปรโมท2เพลงใช่ ก็คือมี Fuck My Life กับอีกเพลงนึงที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไร ฉันก็บอกไม่ได้ก็ได้จะบอกว่า SEVENTEEN comeback 24 เมษายนนี้นะทุกคนอย่าลืมไปปั่นวิวอย่าลืมไปดูอย่าลืมไปตามแต่ถามว่าเพลงอะไรไม่รู้ <laughs> เพราะทำไมเพราะว่าเขาก็ยังไม่บอกดิฉันเหมือนกันว่าเขาจะออกเพลงอะไรอาจจะ Finding My Life ป่ะ FML เหมือนกัน ก็เป็นได้แต่ว่าช่องเราจะทำคลิป reaction แน่นอนทุกคนแล้วก็อัลบั้มนันนิวะน่าจะไม่ทันไม่ได้ไม่อะไรแล้วนะ เราข้ามไปในส่วนของ TPD Con กับ คอนเสิร์ตเดบิวต์นานิวะเลยดีกว่า ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ขายทุกคนเพิ่งยังไม่ส่งของเพิ่ง pre ใช่ อีกนานแสนนาน เพื่ออาจจะได้เห็นบั้มพี่ๆSEVENTEENก่อนดูทรงแล้ว ฉันคิดว่าใช่ ได้เห็นบั้มเซฟก่อนแน่นอนนะคะ โอ้ย คลิป reaction เราต้องบานเบอร์แน่เลยอะเพราะว่าเซฟมี2เพลงใช่ปะ